โอเค วันนี้เรามาดูวิธีการรัน qPCR นะคะ ก็คือตอนแรกเราต้องมาเข้าใจกันก่อน qPCR ก็คือจะรู้ว่ามีปริมาณที่เรามีปริมาณเท่าไหร่นะ เริ่มจากนี่ก็คือเราเขียนมาก่อนว่าเราต้องทำอะไรบ้าง นี่คือการเตรียม Master Mix Master Mix มี Primer นะคะ Reverse Forward อ่าแล้วก็มี SYBR Green มีน้ำ อันนี้คือกำลังจะเตรียมตัวของ Master Mix นะคะ ก็จะมีเทคนิคของการ pipette ก็คือต้องอขึ้นลงขึ้นลงเพื่อผสมให้เข้ากันนะคะ ก็อันนี้ก็จะมีตัว Master Mix เนาะ มี forward reverse มีน้ำ แล้วก็มีเดี๋ยว SYBR Green เราจะไปทำ SYBR Green เราจะไปทำใน hood นะคะ อันนี้คือการเตรียมอ่า G-box นะคะ G-box ก็คือตัวของ standard นะอ่าเราก็จะใส่ตัวอ่า G-box จากจากตั้งต้นเนี่ยสองไมโครลิตรนะ แล้วก็ใส่น้ำสิบแปด แล้วก็เราก็จะเอาจากอันที่หลอดที่ หนึ่ง ไปหลอดที่ สอง อีก สอง นะ หลอดที่ สอง ไปหลอดที่ สาม หลอดที่ สาม ไปหลอดที่ สี่ ก็คือ dilution ไปเรื่อยๆ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะต้อง vortex ทุกครั้ง แล้วก็ centrifuge ทุกครั้งเลยที่เรามีการส่วนผสมใดๆ เข้าขากันนะคะ โอเค อันนี้คือเสร็จแล้ว แล้วเราก็อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นการโชว์ว่าเออเนี่ยจากหลอดที่หนึ่งนะ เราดูดขึ้นมาอีกอ่าสองไมโครลิตรนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในหลอดที่สองนะ ซึ่งหลอดที่สองเนี่ยเราได้ใส่น้ำเข้าไปแล้ว สิบแปด นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการ dilution G block นะ ซึ่งความเข้มข้นอะไรยังไงเท่าไหร่ก็คือต้องแล้วแต่ตามโปรโตคอลของแต่ละตัวที่เราต้องการจะรัน qPCR นะคะ qPCR จะต่างกับ PCR ตรงที่ว่า PCR ก็จะบอกว่าเรามีสิ่งนั้นไหม qPCR ก็คือจะบอกว่ามีเท่าไหร่ อันนี้คือเตรียมอ่า sample แล้วก็เตรียม master mix แล้วก็เตรียมอ่า G-box ไว้ในตัวของถาดน้ำแข็งนะคะ อันนี้พอหยดทั้งหมดเสร็จแล้วเราก็จะต้องปิดด้วยตัวของฟิล์มอันนี้นะ ซึ่งต้องปิดให้สนิทมากๆเลย ก็คือพอปิดลงไปแล้วเนี่ยหาหาตัวไม้บรรทัดหรือว่าอะไรมาลูดๆให้มันแบบว่าอ่าดี แล้วก็มาเข้าเครื่องอันนี้เป็นเครื่อง qPCR นะคะ ก็คือตั้งตามนี้เลย แล้วก็เลือกเอ่อโปรแกรมที่เราต้องการ เราก็จะต้องตั้งโปรแกรมว่าเออเราต้องการกี่ cycle cycle ละกี่อุณหภูมิอะไรยังไง ซึ่งตรงนี้ก็คือสามารถหาได้ว่าเออตัวเราตัวที่เราต้องการหาเนี่ยมันมีโปรโตคอล standard ยังไงนะคะ เรามาเซตกับเครื่องแล้วเราก็เนี่ยใส่เอ่อชื่อว่าเออเพจนี้เราจะให้ชื่อเท่าไหร่